โอ้ยไม่เสียงว่าโอ้ยโทษโทษ
สีเหลืองครับ
เสียงเครื่องบินเหรอ
พอแล้วลงมาได้แล้ว
เดี๋ยวน้ำมันจะหมด
เปลี่ยนคนอื่นขึ้นไหม
ทำไมมันกระตุก
เดี๋ยวจะมืดซะก่อน
ช่วย
อะไรยัง
ให้ไปเอาของที่รีสอร์ท
อ๋อโอเค
แล้วอย่างซีเกมอะ ลากอย่างนั้นยังสู้อ่ะ
แล้วมันดึงคืนแป๊บเดียวเองนะ
ใช่เหรอ
ลากเสร็จปุ๊บ
โอ้ยมือสั่น
เฮ้ยมันเลี้ยวอย่างนี้
เอาละมึงพาพี่หนึ่งควงแล้วเอา
เฮ้ยมันเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวสอนพี่หนึ่งควงมาดูนะ
เสียวอะ
เนี่ยควงแล้วควงแล้ว สอนพี่หนึ่งควงชัวร์เลยเนี่ย
เล่นอะไรวะ
สอนพี่หนึ่งสอนพี่หนึ่ง ชัวร์สอนพี่หนึ่งแน่นอน แนะนำว่าคุมยังไงไง แต่ไม่กล้าควงเยอะ ก็คือดึงลงแล้วก็บิดมันก็ลง ดึงแขน แต่ระวังล่มสตอน ล่มพับเนี้ย
ไอ้คันเร่งเครื่องบินบังคับปะเนี่ย
ไปดูที่ว่าราวบินแล้วร่วงไหม
อ่า
<laughs>
ทำไมมันอยู่ตรงนั้นอะ
งูอยากเล่นน้ำ
ลม มันโดนลมยกตรงนั้นพอดี แล้วนักเรือพายก็กำลังพายเรือกันอยู่เขาจับมารับ แต่โดดอะ
เห็นมาคอมเมนต์บอกอะไรเขาแกล้งร่วง
มือ
น้ำมาแบบ
มีใครมาแกล้งร่วงใครอยากจะให้เครื่องลงน้ำเหรอ
พี่ออม พี่ออมลองเข้าไปตรงหน้าเฟซหนึ่งดิมันถ่ายทอดสดอยู่อ่ะ มันเห็นไหมกระตุกไหม ถ้าเกิดเป็น iPhone ถ่ายทอดสดข้างบนมันจะแจ่มมากเลยนะ เห็นไหม
ยังไม่ได้ถ่ายทอดเลย
เหรอ
เออถ่ายทอดดูสองคน
ดูข้างบนมันสูง
ภาพ ภาพมันไม่คมนะภาพมันเบลอ
ใช่ใช่
แต่มันไม่สะดวกแต่ภาพมันไม่คมไงธรรมดามันต้องเห็นแบบชัดชัดกว่านี้
รับบินได้เหรอ
ไฟ
บินได้แล้ว ผมมาดูใน YouTube อ่ะ
ใครพกไว้อีกคนนึง พี่ของพี่อยู่ไหนอะ พี่
เขาจะลง
อ๋อจะลงแล้ว ลงมาเลย
เฮ้ยลงได้เหรอลงตรงไหน ลงตรงไหน
เอาขึ้นเลยเขาจะลงแล้ว
ให้คอยก่อนไหม จะขึ้นไหมครับ ให้เขาคอยหรือเราให้เขาคอยดีกว่ามั้ง เกม
ที่หนึ่ง
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง เดี๋ยวจะมีพันวัตเตอร์ขึ้นหนึ่ง